อ่ะแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนากรดอกแขมกลางเลขที่7ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายภาคินัยรักด่านกลางเลขที่8เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3วันนี้เราก็จะมาสอบสัมภาษณ์ในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองและสร้างองค์ความรู้ในเรื่องวงโยธวาทิตครับ
ไฟ เปิดเลยสามอัน ทำไมสนใจเรื่องนี้
ก็สนใจเรื่องวงโยธวาทิตเพราะว่าในโรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเราก็มีวงโยธวาทิตที่มีชื่อเสียงไม่แตกต่างจากโรงเรียนอื่นเลยแล้วก็อยากรู้ว่าวงโยธวาทิตมีการฝึกซ้อมอย่างไรและประวัติความเป็นมาสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรในชีวิตประจำวันครับ
อืม ตั้งสมมติฐานไว้ว่ายังไงบ้าง
สำหรับการตั้งสมมุติฐานก็ ตั้งว่าเครื่องดนตรีสากลของวงโยธวาทิตมีประมาณทั้งหมด50ชนิด
เสร็จแล้ว
ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานแล้วก็เครื่องดนตรีปิโคโลมีเป็นเครื่องดนตรีที่ขนาดใหญ่ที่สุดที่จริงไม่ใช่ก็คือว่าปิโคโลมีเครื่องดนตรีที่ขนาดเล็กที่สุดไม่เป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้
แล้วอะไรเล็กที่สุด
เล็กที่สุดก็คือ ปิโคโล
ที่เคยเห็นมาใน จะเป็นปิคาโลที่มีขนาดเล็กที่สุด
แล้ว แล้วตั้งว่าเล็กที่สุด
ใหญ่ที่สุด
แล้วจริงๆ อ๋อใหญ่ที่สุดแล้วจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริง
อะไรใหญ่สุด
น่าจะเป็นซูซาโฟน
อืมที่ค้นพบมาว่าอะไร ที่ค้นพบมาคืออะไร
ซูซาโฟน
แซกโซโฟน
ทูบราอะไรอย่างเงี้ย
ชูบาโซนแล้วก็บาซู
อ่ะไปสอบถามใครบ้าง
สอบถามมาทั้งหมด4คนคนแรกก็คือนายสุชาติเชื่อมกลาง
ทำไมถึงถามเขา
ก็เป็นคนสมัยแต่ก่อนเขาก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวงโยธวาทิตก็เขาก็บอกมาว่า
ถามเขาว่า
ถามเขาว่าในสมัยก่อนวงโยธวาทิตมีความเป็นมาอย่างไรเขาก็มีความรู้บ้างเขาก็ให้เท่าที่เขารู้ก็คือวงโยธวาทิตในแต่ก่อนเนี่ยจะใช้ใน พระราชพิธีของที่มีชนชั้นปกครองชั้นสูงซะส่วนมาก แล้วก็ใน ต่อมาในพุทธ ในศตวรรษที่ 20 วงโยธวาทิตก็ได้ เปลี่ยนมาสู่ ชุมชนต่างๆแล้วก็ โรงเรียนมัธยมเป็นต้น แล้วสำหรับคนที่สองนั่นก็คือ
ถามใคร
นายไพรัตน์ขอยวนกลาง
ทำไมถึงไปถามเขา
เขาเป็นนักดนตรีก็ไปสอบถามเขาเกี่ยวกับวงโยธวาทิตเหมือนกันว่า เขาทราบว่าวงโยธวาทิตในสมัยแต่ก่อนมีความเป็นมาอย่างไรก็คือวงโยธวาทิต เป็นของทหาร มาโดยแต่ก่อนแล้วก็เรียกว่าวงดุริยางค์ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นวงโยธวาทิตโดยนายมนตรีปราโมท วงโยธวาทิตมีคำศัพท์ แล้วบัญญัติไว้ในเป็นภาษาไทยก็คือของนายมนตรีปราโมทที่กล่าวไปแล้วก็ ส่วนรากศัพท์ของอังกฤษใช้คำว่า march Military Band โดยใช้คำศัพท์นี้บัญญัติไว้ในภาษาไทยด้วย
อืม
ต่อมาคนที่สามนั่นก็คือนางไปสอบถามนางสาวนิตยาพรบุญชำนาญ ซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนแล้วก็เขาทำวงดนตรีก็ไปสอบถามเกี่ยวกับประเภทของดนตรีทั้งสามประเภท
ก็จากที่สอบถามนางนิตยาพรบุญชนานนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีจะมี 3 ประเภทนะครับ 1. เครื่องเป่าลมไม้ ก็จะมีปิโคโลฟลุตคลาริเนตแซกโซโฟน แล้วก็ เบสคลาริเนต เบสคลาริเนตนะครับ แล้วก็ 2 เครื่องเป่าทองเหลืองก็จะมีทรัมเป็ต ทรัมโบน เมโลโฟน ทูบา ซูซาโฟน ยูโฟเนียม บาริโทน ชนิดที่ 3 นะครับ
อ่า
ได้แก่เครื่องตบ
จากหนังสือจากหนังสือพิมพ์หาได้ไหมเจอไหมมีกล่าวไหม
หนังสือพิมพ์ก็หาได้เหมือนกันครับหาจากหนังสือพิมพ์ศิลปะดนตรีซึ่งเป็นคอลัมน์เล็กๆนะครับซึ่งหา
หนังสือพิมพ์ศิลปะดนตรี
อ๋อไม่ใช่ครับหนังสือพิมพ์มติชนคอลัมน์ศิลปะดนตรีก็
ถูกเลยนะ
ในวัน
ได้กี่คำ
ก็ในวงดนตรีเนี่ยเริ่ม
20
วงโยธวาทิตเริ่มจากศตวรรษที่ 20วงโยธวาทิตในจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่ไม่ดูยัง อันใหม่หรือเก่า
ซึ่งเป็นประเทศเริ่มแรกในการวงโยธวาทิตแล้วก็ต่อมาประเทศต่อมานั่นคือประเทศอังกฤษแล้วก็ได้มีการพัฒนามาเป็นให้มีการเต้นรำการร้องเล่นเต้นรำแล้วก็การเดินขบวนการแปรแถว ในพิธีต่างๆ ต่อมาก็ได้บันทึกเป็น
อ่านออกเสียงให้ฟัง
มีการพัฒนามาเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าปอมปอมเชียร์ในปัจจุบันนี้
อ่านออกเสียงให้ฟัง ถูกไปแล้วแล้ววารสารหนังสือวารสารอะไร
วารสารก็หาจากหนังสือวารสาร ดนตรีสากล ซึ่งก็เขากล่าวไว้ว่าดนตรีสากลเนี่ยหมายถึงกลุ่มผู้คนนะคะที่เล่นเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าทองเหลืองหรือและเครื่องกระทบ
อ่านออกเสียงไหม ผู้ฟัง
ซึ่งวงโยธวาทิตแต่เดิมโดยแต่ก่อนจะเรียกว่าวงดุริยางค์แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นวงโยธวาทิตโดยนาย มนตรีปราโมทที่กล่าวไปในข้างต้นนะครับ แล้วก็กลางคริสตศตวรรษที่ 8 ก็ได้มีการแตรวง เกิดขึ้นต่อมาในสงครามโลก ครับในสงครามโลกในยุโรปในศตวรรษที่
ในหนังสือได้ค้นคว้าไหม
ในหนังสือก็ได้ค้นคว้าบ้างครับ
หนังสืออะไร
ก็ส่วนมากก็จะเป็นหนังสือดนตรีสากลในที่เคยเรียนมา
ที่ค้นจริงๆค้นหนังสืออะไร ได้ค้นในหนังสือไหม นี่หนังสือใช่ไหมหนังสืออะไร
ดนตรีสากล
มอไหน
ก็ดูมาหลายๆเล่มตั้งแต่ม.1 ถึงม.5 อะไรอย่างเงี้ย
เหรอเราไปลงบรรณานุกรมยังไงนะ ได้ลงไหม
บรรณานุกรม
การโฆษณา
And อะไร ancient
อ๋อ
inflation อะไร invasion invasion อะไร
บ้านมันก็อยู่ข้างหลัง
แล้ว ไอ้ที่กูให้ได้ทำยัง ยัง เราจะมาได้อีกวันไหน
หนังสือ
พรุ่งนี้ก็มาก็ได้ไม่ทำอะไร พรุ่งนี้มาไหม ไม่มา ไม่มา แล้วแต่ มีไหม
นี่
ของใคร
ก็เป็นของนางสาวปัทมาวิไลพร
ชื่อหนังสือ
ชื่อหนังสือ ดนตรีสากลพิมพ์ที่กรุงเทพมหานครลงพิมพ์สถาพรบุ๊ก
โอเค ต่อไปจากอินเทอร์เน็ตหาได้ไหม
หาได้ค่ะก็คือจากอินเทอร์เน็ต
เรื่องอะไร
ก็
มีหัวข้อย่อยอะไรบ้าง
หากจะพูดถึงเครื่องดนตรีสากลในประเทศไทยหรือว่าวงโยธวาทิตในประเทศไทยเนี่ย ก็เริ่มมาจากสมัยรัชกาลที่ 4ก็ได้แล้วก็มี สมัยรัชกาลที่ 5ตอนสมัยรัชกาลที่ 5ท่านก็ได้เสด็จไปประพาสต้นที่ต่างประเทศในหลายประเทศท่านก็ได้เห็นว่าในต่างประเทศมี
ข้าว ช้อน
วงดนตรีในการรับเสด็จแล้วก็พระองค์
ช้อน อ๋อ
ชั้นสูงและการปกครองชั้นสูงก็พระองค์เลยกลับมาในเมืองไทยก็อยากให้เมืองไทยมี การทำวงดนตรีวงโยธวาทิตเพื่อต้อนรับในประเทศต่างๆวงดนตรีโยธวาทิตนะมีการเผยแพร่
ต้อง
ใน
ยกไปสองกล่องเลยก็ได้
เผยแพร่จากทวีป จากตะวันตกประเทศหนึ่งจนสุดลามไปได้มีการ
มันมีสองกล่องอ่ะ
เดินบรรเลงประเภท marching band แล้วก็นั่งบรรเลงประเภท
อืม
concert band แล้วก็ต่อมาก็จะ ใหญ่ขึ้นก็จะคือวงออเคสตรา
อืม
ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็ เพลงใน เพลงแรกที่สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้มีการจัดตั้งขึ้นก็คือเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสายฝนเพลง ทวาภาคู่ฝันเพลง มาราชธงชัยเฉลิมพลเพลง อาทิตย์อาบแสงเพลงแก้วตาดวงใจเพลงชะตาชีวิตเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เพลงมหาจุฬาลงกรณ์
อืม มีอะไรอีกไหม
ก็มีสำหรับเครื่องดนตรีที่ไปสืบค้นต่อเนื่องแล้วก็เป็นแขนงของมันก็คือเครื่องดนตรีประเภทขลุ่ยซึ่งขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีเก่าที่สุดของวงโยธวาทิตที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในประวัติศาสตร์โดยเรียก โดยทำมาจากสัตว์เขากวางแล้วก็นำมาเป่าเลยดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นรูซึ่งแต่ก่อนจะมีรูมากแล้วก็ให้ปรับเปลี่ยนออกมาให้รูมันเหลือน้อยที่สุดเพราะว่าเรามีทั้งหมดแค่10 นิ้วมือเราไม่ถึงถ้าเกิดว่า ปีมันขลุ่ยมันยาวเกินไปเราก็ต้องปรับเสียงปรับตัวโน้ตให้มันน้อยเพื่อว่ามือของเราจะได้เป่าได้สะดวกเวลาเป่ามาเสียงมันจะได้ไพเราะออกมานะครับแล้วก็ จากปี่เครื่องประเภทขลุ่ยก็คือฟลุตซึ่งฟลุตเนี่ยจะดัดแปลงออกมาเหมือนปี่จะมีคล้ายๆกันแล้วก็จัดขึ้นในศตวรรษที่16นะครับแล้ว อันที่สองนั่นก็คือปิโคโล ซึ่งเป็นดนตรีเครื่องเป่าลมไม้ขนาดเล็กที่สุดก็มีลักษณะคล้ายปี่เหมือนกันแล้วก็มีลักษณะคล้ายฟลุตแต่อาจจะมีเครื่องเล็กกว่าแล้วก็ขนาดกระทัดรัดซึ่งมีการพัฒนาต่อจากฟลุตที่มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องเป่าปิโคโล จะมีการพัฒนาจากฟลุตให้มาเป็นเครื่องเป่าปิโคโลในที่สุดนะ แล้วก็ค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กล่าวต่อนายกรัฐมนตรีว่า ได้มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐานได้ส่งไปประกวดในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ผลงานที่ออกมานั่นก็คือ ประเภทหนึ่งก็คือประเภทคอนเสิร์ตแข่งเป็น3 division โรงเรียนที่ได้รับรางวัลผลปรากฏว่าก็คือโรงเรียนมัธยมสังคีวิทยาอยู่กรุงเทพมหานครได้รับรางวัลเหรียญทองต่อมาโรงเรียนสุรานารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนวัฒนาโนไทยพายัพกรุงเทพมหานครแล้วก็โรงเรียนวัดเขมาภิรัตารามจังหวัดนนทบุรี สุดท้ายแล้วก็โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีอยู่สุรศักดิ์มนตรีที่ได้เป็นแชมป์โลกได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครเราประเภทที่2นั่นก็คือประเภท Display World Champion ก็จะมีทั้ง3โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสุรานารีโรงเรียนวัฒนาโนไทยพายัพ
ไอ้หนูวันหลังก็ได้ลูกวันหลังก็ได้วันสอบก็ได้
โรงเรีย นวัดเขมาภิราตารามแล้วก็โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีที่ได้แชมป์เหมือนกันนะครับส่วนประเภท
วันสอบก็ได้ลูกวันสอบก็ได้
marching band โรงเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศในระดับโลกนั่นคือโรงเรียนวัดเขมาภิราตารามอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
สอบวันไหนสอบวันไหน วันจันทร์ก็ได้
แล้วก็นายกรัฐมนตรีที่ได้กล่าวชื่นชมว่าได้ไปสร้างชื่อ้เสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็อยากให้เด็กไทยพัฒนาฝีมือ
จันทร์ก็ได้ วันจันทร์ก็ได
ต่อเนื่องเพื่อจะเป็นแชมป์โลกในปีต่อๆไปแล้วรักษาคุณภาพของตัวเองไว้สำหรับโรงเรียนโนนสูงเสนีของเราก็ได้ในปีพุทธศักราช 2554 ก็ได้ไปแข่งในระดับจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ระดับประเทศในของโครงการยามาฮ่าส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเราก็ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภท Marching Band แล้วก็ Display รองชนะเลิศอันดับ 1 ในประเภท Display แล้วก็ Marching ด้วยครับโรงเรียนที่ 1 ก็คือโรงเรียนสุรานารีวิทยา
คุณวัฒนา มีอะไรไหม วิชานี้เป็นไง
ก็สำหรับวิชานี้ก็สนุกได้ค้นคว้าเกี่ยวกับต่างๆ ไม่ว่าที่เคยค้นคว้ามาก็คือเกี่ยวกับโครงการหลวงเกี่ยวกับเกาะต่างๆของเมืองไทยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม ศิลปะ อืม อืม
ก็เป็นโครงการที่ดีทำให้เรามีความรู้รอบตัวมากขึ้นทำให้เราขยันมากขึ้น แล้วก็วิชานี้ก็เป็นวิชาที่ให้เราสืบค้นต่างๆ แล้วก็ที่ไปสืบค้นจากบุคคลด้วย
พูดอะไรบ้างสิให้พูดอยู่คนเดียว นะ เขาพูดหมดแล้ว ให้คะแนนคนเดียวบ้างเนี่ย <laughs> โอเคครับ